สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าสสไทยติดคุกเขมร ต้องพ้นจากสสหรือไม่ ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนใกล้ๆวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมานี้ ได้มีประเด็นสำคัญทางการเมืองที่ประชาชนควรจะได้เรียนรู้ ศึกษาและวินิจฉัยไปพร้อมๆกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประเด็นสำคัญที่ว่านี้ก็คือว่าปัญหาว่าถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไทย ถูกศาลกัมพูชาพิพากษาให้จำคุก และถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของกัมพูชา จะต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ คงจะต้องหยิบยกเอาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญขึ้นมาพิจารณา แต่บังเอิญที่ว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ว่านี้มีความแตกต่างกันระหว่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังจะสรุปให้เห็นความแตกต่าง ดังนี้ครับ มาตรา หนึ่งร้อยเก้า วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บัญญัติว่า บุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท ไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันบัญญัติว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง เมื่อมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วงเล็บ ห้า คือต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง ทั้งนี้โดยไม่ปรากฏลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วงเล็บ สี่ ที่บัญญัติว่า ต้องคำพิพากษาให้จำคุก และถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลแต่ประการใด ซึ่งก็หมายความว่า ในก ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว ถึงแม้จะถูกศาลพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล ก็ไม่ต้องพ้นจากสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากกรณีเดียวเท่านั้น คือต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปี ซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าโทษจำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไปนั้น จะต้องเป็นโทษตามคำพิพากษาอันถึงที่สุดแล้วหรือไม่ นั่นเป็นสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ ซึ่งสรุปได้ว่าการที่จะให้ศาลซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการ มีคำสั่งตัดสินให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนพ้นจากตำแหน่งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะกระทำกันได้ง่ายๆซึ่งดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากเจตนารมณ์ในเรื่องเดียวกัน ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างเห็นได้ชัด กล่าวคือ มาตรา หนึ่งร้อยสอง วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติว่า บุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุก และถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง เว้นแต่ได้กระทำความผิดอันได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ ไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่มาตรา หนึ่งร้อยหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน บัญญัติว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง เมื่อมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง ทั้งวงเล็บ สี่ หรือวงเล็บ ห้า ซึ่งหมายความว่าในก ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว ถึงแม้จะถูกศาลพิพากษาให้จำคุกไม่ถึงสองปี หรือถูกศาลพิพากษาให้จำคุก และถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล ก็ต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองกรณี ดังนั้นสสไทยที่ถูกกัมพูชาจับกุม ถ้าถูกศาลกัมพูชาพิพากษาให้จำคุก และถูกจำคุกอยู่โดยหมายของศาล ก็ต้องเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กล่าวข้างต้น คือต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง วงเล็บ สี่ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ ในตอนที่ชื่อว่าสสไทยติดคุกเขมร จะต้องพ้นจากสสหรือไม่ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ